สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนคณิตศาสตร์ ปี 2565 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 12 นะครับ ให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยที่ BC มากกว่า AB และมี D เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AB ถ้ามุม ADC เท่ากับ 45 องศา และมุม BCD เท่ากับ 15 องศาแล้วนะครับ ถามว่ามุม ACD จะมีขนาดกี่องศานะครับสำหรับใครที่อยากลองทำก่อนลองกด pause คลิปนี้ดูก่อนนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วเราจะไปดูวิธีคิดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีคิดเนาะยังมีวิธีอื่นอีกมากมายเนาะนะครับก็หลักๆก็เริ่มจากวาดรูปให้ใกล้เคียงก่อนนะ ถ้าวาดรูปให้ใกล้เคียงจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับผม โอเค ก็รูปสามเหลี่ยม ABC เนาะ ABC รูปนี้นะครับ มี BC นะครับ ด้านนี้ยาวมากกว่า AB นะครับ และมีมุม D จุด D นะครับ เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AB แบ่งครึ่งพอดีนะครับ เป็นอันนี้ชึบถ้ามุม ADC มุม ADC คือมุมนี้นะครับ ADC มีค่าเท่า 45 องศา และมุม BCD คือมุมนี้นะครับ BCD มีค่าเท่า 15 องศาแล้วนะครับ มุม ACD คือมุมนี้นะครับ ACD จะมีขนาดกี่องศานะครับผมจะร่างรูปเพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะเอามาช่วยคิดได้ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลากจากตรงนี้ไปตั้งฉากนะครับลากไปตั้งฉากชึบจากจุด A ไปตั้งฉากกับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้สมมติตั้งฉากที่จุด E นะครับลาก A ไปตั้งฉาก BC ที่ E นะครับลากไปตั้งฉากปุ๊บ เราจะได้ว่าข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างเนาะนะครับ ก็เราจะได้ว่าไอ้มุม ABE เนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดเนี่ย มันจะมีมุมขนาด 30 องศาพอดีนะครับ ค่อยๆไล่มุมไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็จะได้ว่าไอ้มุมเนี้ยเป็นมุม 135 นะครับมุมนี้ 90 แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ดูรูปสามเหลี่ยมใหญ่คือรูปนี้ สามเหลี่ยม BCD นะครับ จะได้ว่ามุม DBC นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ จะได้ว่ามุม มุม DBC จะมีขนาดเท่ากับ 180 องศา ลบกับ มุม 135 ก็คือ135 บวกกับมุม BCD ก็มุม 15 องศานะครับ อันนี้เขียนแบบทดๆเนาะก็คือ135 เนี่ยก็คือมุม BDC นั่นแหละนะครับ ส่วน 15 เนี่ยก็คือมุม BCD นะครับ ก็จะได้มุม DBC ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งจะคิดออกมาได้เท่ากับ 30 องศาพอดีนะครับ พอได้ว่าตรงนี้เป็น 30 องศาแล้วนะครับ จะได้ว่ามุม BAE นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 60 องศาพอดีนะครับ จึงได้ มุม BAE มีค่าเท่ากับ 880 นะครับ ลบกับ 90 ก็คือ 90 เนี่ยก็คือมุม AEB นั่นแหละนะครับ แล้วก็บวกกับมุม 30 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือถ้าเขียนแบบละเอียดก็มันคือมุม 90 เนี่ยก็คือมุม ABE AEB ครับ และมุม 30 ก็คือมุม ABE นะครับ ซึ่งเราจะคิดออกมาได้จะมีค่าเท่ากับ 60 องศานะครับ เมื่อตรงนี้มุม BAE เนี่ยมีค่าเท่ากับ 60 องศาแล้วเนาะนะครับ จะได้ว่าความยาวของ AE เนี่ยมีความสัมพันธ์กับความยาวของ AB อยู่นะครับ นั่นก็คือ AB เนี่ย มีค่าเป็นค่าหนึ่งเนาะนะครับ ส่วนค่า AE เนี่ยก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของ AB จากกฎของ ไซน์นะครับ พิจารณาสามเหลี่ยมเขียนไว้ให้ดูนะ พิจารณา สามเหลี่ยม BAE นะครับ จะได้ว่าไซน์ 30 ไซน์ 30 หรือก็คือมันคือมุมไหมเนี่ย มันคือมุม ของไซน์ BAE นะครับ จะมีค่าเท่ากับ BA นะครับ อ๋อขอโทษครับไซน์ 30 ก็คือด้านตรงข้ามมุมนะครับ หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ นั่นก็คือเป็น AE หารด้วย ด้าน ตรงข้ามมุมฉากก็คือเป็น AB นะครับ ซึ่งไซน์ 30 เนี่ยมีค่าเป็น1/2เนาะ ก็จะกลายเป็น ด้าน AE เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ1/2 AB นะครับ ซึ่ง1/2 AB เนี่ย1/2 AB คือครึ่งหนึ่งของ AB เนาะนะครับ มันก็จะมีความยาวเป็น AD พอดีนะครับ ก็จะมีค่าเท่า AD นะครับ จะได้ว่า ด้าน AE เนี่ยมีค่าเท่ากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น AD พิจารณารูปสามเหลี่ยมนี้เนาะ AD ADE เนี่ยนะครับ จะได้ว่ามุมนี้เป็นมุม 60 ด้วยนะครับ แล้วก็มีด้านนี้เท่ากันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยนะครับ ก็ จึงลาก DE เพิ่มนะครับ เป็นสามเหลี่ยม ADE ครับลากเพิ่มเนาะ ชึบ ซึ่งจากAD นะครับ เท่ากับ AE เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม ADE นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอเคเมื่อเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็จะได้ว่า มุม ADE จะเท่ากับมุม AED นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบกับ ก็คือมุมทั้งหมดเนาะ ลบกับ 60 นะครับเราก็หารด้วย 2 ซึ่งเพราะว่ามีค่าเท่ากันเนาะนะครับ ก็จะเป็น 180 ลบกับ 60 นะครับ หารด้วย 2 นะครับ ก็จะมีค่าเท่า 60 องศานะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้ว่าด้วยความที่ทุกมุม เนี่ยเป็น 60 องศานะครับ ก็จะกลายเป็นว่า มุม ADE เนี่ย เท่ากับ AED เท่ากับ ADE เท่ากับ มุม DAE นะครับ ดังนั้น สามเหลี่ยม ADE เป็น สามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า จึงได้ว่า ด้านของ AD จะมีความยาวเท่ากับ DE จะมีความยาวเท่ากับ AE นะครับ โอเค ตรงนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไปต่อได้เยอะแล้วนะครับ โกคือเราต้องการหา มุมตรงนี้เนาะนะครับ ไหน ลองคิดถึงตรงนี้ลองคิดดูสิครับว่าเฮ้ยจะคิดยังไงต่อให้เราหาค่ามุมที่ต้องการได้นะครับ สำหรับใครที่คิดว่าน่าจะไปต่อได้ก็ทำต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะเฉลยต่อแล้วนะครับ โอเค ดังนั้นจึงได้ว่าตรงนี้เท่ากันนะครับปึ๊บ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราจึงได้ว่าด้วยความที่ มุมนี้เท่ากันนะครับ ไอ้ด้านแต่ละด้านเท่ากันเราก็จะได้ว่า ไอ้มุมตรงนี้นะครับเท่า60องศาเนาะนะครับตรงนี้เป็น60องศาก็เขียนไปเลยชึบ60องศา แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็น60องศาเนาะนะครับดังนั้นมุมนี้นะครับ มุมนี้ CDE นะครับก็จะมีค่าเป็น15องศานะครับ ก็เลยพิจารณา สามเหลี่ยม DEC นะครับ DEC นะครับ จาก มุมของ CDE นะครับ มีค่าเท่ากับมุม ADE ลบกับมุม ADC นะครับ มุม CDE ก็คือมุมนี้ CDE คือมุมนี้ ครับอ๋อขอโทษครับ มุม CDE คือมุมนี้ มุมตรงนี้ที่15องศาเนี่ย มีค่าเท่ากับ ADE ลบกับ ADC ก็คือ60ลบ45นะครับ เท่ากับ15องศานะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ มุมนี้นะครับ DCE นะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม DEC ครับ เป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นดังนั้น ด้านของ DE จะเท่ากับ EC นะครับ ก็เขียนเพิ่มเข้าไปว่ามันเท่ากันนะครับปึ๊บ โอเค จากนั้นนะครับจะได้ว่า จึงได้ว่า สามเหลี่ยม AEC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยนะครับ ซึ่ง จากที่ว่า มุม AEC นะครับ มีค่าเท่ากับ AEB เท่ากับ 90 องศานะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้มุม AEC เนี่ยนะครับ ไอ้ ACE เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ 180 ลบ 180 องศาลบ 90 องศานะครับ ส่วนด้วย 2 นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 45 องศานะครับ ดังนั้น มุมทีตาหรือว่ามุม ACD ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับมุม ACE นะครับ เท่ากับมุม ACE ครับ แล้วก็ลบกับมุม DCE ก็จะมีค่าเท่ากับ 45 องศาครับ แล้วก็ลบกับมุม ACE นั่นก็คือขอโทษครับ ลบกับมุม DCE นั่นก็เป็น 15 องศา นะครับ ดังนั้น ACD เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 30 องศานั่นเองนะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้ครับ การลากรูปตรงนี้เพิ่มเป็นทริคทั่วไปของ การทำโจทย์ เรขาคณิตนะครับ ก็บางทีอาจจะต้องแบบลอง วาดมั่วขึ้นมาบ้างนะครับแล้วมันอาจจะแบบได้เอง แต่ว่า เป็นการลากขึ้นมาที่มีหลักการนิดนึงนะครับ ว่าเอ้ยลากตรงนี้เพราะอะไรนะครับ โอเค ก็ สำหรับโจทย์วันนี้ก็เท่านี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ